ธัญญ่า อาร์สยาม ลุคสาวแขก อวดหุ่นงานปัง เรียกได้ว่าสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยาม ที่ยอมรับว่าที่สวยมีออร่าขึ้น เพราะไปทำจมูกใหม่ต้อนรับภาพยนตร์ที่เป็นนางเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรก ในเรื่อง เลิฟเลยร้อยเอ็ด ที่มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ แปด กันยายน โดยเธอเผยว่าไปทำจมูกมาผลตอบรับจากแฟนๆ คือดีมากๆ ได้รับคำชมยอด ติ๊กต็อก ดีมาก ยอดคอมเมนต์ ยอดกดไลค์ ยอดคนดูก็เยอะมากๆ เขาบอกกันว่าหน้าเราสวยขึ้น หน้าเปลี่ยนไปเลย เป็นคอมเมนต์ในเชิงบวกทั้งหมด ก็รู้สึกดีพอใจกับจมูกนี้ ในวันที่เราโตขึ้นก็อยากจะสวยขึ้น สามารถเปลี่ยนชีวิตรับทรัพย์รัวๆทำให้เป็นคนใหม่หน้าใหม่ที่ออกคมออกแขก หน้าเราก็ดูมีมิติขึ้น แล้วชีวิตเปลี่ยนมาก มีเสน่ห์คนรักคนชอบ งานมีเข้ามามากขึ้น หนังก็กำลังเข้าฉาย เห็นได้ชัดเลยว่าดึงดูดคนเข้ามาได้เยอะจริงๆค่ะ ไปไหนมาไหนก็ได้รับแต่คำชม ได้รับความรักตลอด ชีวิตที่ผ่านมาเราผ่านเรื่องไม่ดีมาเยอะแล้วตอนช่วง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีของเรา เรารู้สึกว่ามันหนักมาก หลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากอายุ ยี่สิบห้า ปีเต็มก็ขอให้ได้เป็นนางเอกร้อยล้าน จากหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ